พอ ว่าไอ้จ้องตัวนี้คิดว่าทำเรื่องรวมกันไม่ได้พุทธ ขนาดว่าบทว่ากลอนคำจ้องคำแกก็กีดแทงกันแล้ว เกลียดแรงกูกว่าปะ ทำใจทำอะไรกับไอ้โต้นี่ทำเรื่องรวมกันไม่ได้เลย ทำเรื่องรวมกันไม่ได้ บ้ากันว่าปลาไม่ได้บัตรคนอยู่เลย ก็ไอ้โต้ มึงเกลียดอย่างไรเกลียดแกเรื่องแกมันจบกิน ว่าบทว่ากลอนว่าไปลงเรื่องกินตั้งปี ว่าไปลงเรื่องกินตั้งปีว่าไปลงเรื่องกินตั้งปี แล้วกินสิ่งเดียวไม่จะกินสิ่งเดียวส่งมา20สิ่งกับกูกินทัน กูตื้อว่าเรื่องกินเรื่องไรเรื่องตายเรื่องกลางเรื่องร้างเรื่องแหลก อย่ากินเป้กินนะมึงออกมึงอยากรู้ไหมกูชอบกินอะไรเป็นพิเศษ มึงชอบกินอะไร ไอ้ตองมึงกว้างให้ดีโตบอกสักทีสิ่งที่โตชอบ ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวโตบอกคำเดียวว่าชอบชอบ ต้มยำปลาพงต้มปูโตบอกให้รู้ว่าชอบชอบ ต้มไก่ใส่ไก่กี่มินไอ้นี่ก้องกินโตชอบชอบ นมจีนน้ำแกงเปรี้ยวหวานพร้อมผักหนึ่งจานโตชอบชอบ แกงตีแกงต้มปลาช่อนกับข้าวร้อนๆโตชอบชอบ ลอดจองรวมมิตรบัวลอยไอ้นี่ก้องร้อยโตชอบชอบ ซ้ำเพชรต้มยำระเบิด ซ้ำเพชรต้มยำระเบิดและถอดแพมเพิร์สไอ้อันโตไม่จบแม่มึง รู้จักเลี้ยวโกงใจไม่แตกเลือดกระไปเม็ดเม็ด เกลียดกัน กูแต่แรกบายเลยแกได้เงินเดือนเดือนมานะ ไม่ปักมาโยมังยักษ์มึงตายไรแต่แรกฮะว่ามึงตายไรแต่แรก กูแต่แรกกูโยเมืองมนุษย์กูเป็นพนักงานกับตัว ทำอะไรก็เป็นพนักงานกับตัว ปล่อยโต้นี้เห็นแม่ตาแกยี่กูประพล ไอ้ นั่นเป็นกูไม่กล้าเฉยอาชีพกูกับไอ้โต้ยังกัดกันเลย ไอ้โต้มึงทำไรโต้แต่แรก แต่แรกแต่แรกกูขายลอตเตอรี่ อย่างนั้นขายลอตเตอรี่ก็ตัวกัดกันไปเพื่อ ไม่กัดเพื่อแก วันก่อนกูพารถไปจอดแกคิว พารถไปจอดแกคิวคนโดยสารขึ้นเต็มคันรถรถทำท่าที่ออกเลย ไอ้โต้ก็มาประกาศขายลอตเตอรี่กลางรถกูก็ลงจากรถกูแม่นเลย แล้วมึงประกาศเปลือยโต้แกคนลงจากรถได้ต้องเม็ดมึงตามมันเลย วันนั้นวันเตะ3 เม็ดเลยลงจากวันเตะหนึ่ง <laughs> แล้วจอยมึงประกาศเปลือ แต่กูประกาศขายลอตเตอรี่แล้วมึงประกาศเปลือแกคนลงจากรถได้ต้องเม็ด โต้เจ้าออก โต้เจ้าออก โต้เจ้าออกอย่างแม่งคนลงจากรถกูแม่นเลย จอยนึกว่ารถกูต่อเจ้าเลย เกี่ยวเลยกูขายลอตเตอรี่แล้วมาใกล้บนรถกู แม่งปว่าโตจะออกเลือดแต่กูกระเป๋ารถเมล์หนังเปลียดอยู่ ฉันมันบ้ากันกว่าป้า ไม่แก่นใจพลื้อวันก่อนเจอมาม่ามาตั้งไว้จ้าหม้อ ไอ้ร้อยมาม่าเจอมาจากร้านกาปลาเพล ซื้อมาซ้ำอ้อกับว่าได้กินคนอ้อมึงจะก็กูจะก็อะไรกับมันจะก็เพลอแป๊บเดียวมาม่าซ้ำอ้อไอ้โตก็กินเม็ดแตกเลือดเม็ด กินเม็ดคนเดียวเหลือแต่น้ำไว้มึงกับกูเส้นมันกินเม็ดเดี๋ยวใจมึงกินเม็ดไอ้โตมาม่าซ้ำอ้อเหลือแต่น้ำไว้กูกับไอ้โตไม่รู้ เห็นไอ้ตรงแรงไอ้กูกวางว่ามันกับมึงมันไม่กินเส้นกันวะแหม่มันแตกเหลือแต่จ้วนกับว่ามาตั้ง ฉันมันปี้กันกว่าบ้า ไปล่อปลาไอ้แก้วช่วยไปล่อปลาช้อนตัวตาแข็งว่าอยู่แก่ตีนไอ้โต้กวนนั่นโต้นั่นจอนว่าอยู่แก่ตีนนั่นแต่งเลยแต่งเลย ไม่ยอมแต่งจอนไว้ไปพ้น แล้วจอยไม่แต่งไอ้โต้จอนว่าอยู่แก่ตีนจอยไม่แต่งใจดำไม่พอใจดำเพื่อนไว้เลยยังแต่งอ๋อ อย่ามันไว้มึงไอ้เปลือยเรื่องไว้น้ำเด้ กูก็ยับเกลียดกันน้อยๆเลยไม่ใช่น้อยๆกูเกลียดมากเกลียดกัน มึงกินเลยโลกยากูก็ไอ้โต โลกยามึงก็ ยากูกูไอโยในเมืองไอโยในเมืองไอโยแกลาดนมแกบางเพง ยามึง ก็ที่นี่ข้างบ้านยากูก็มันมี <coughs> ว่าร้านปุ้ยงานกิน ร้านหม้อนวดร้านหม้อนวดร้านคาราโอเกะร้านปุ้ยงานกินงั้น หม้อปุ้ยงานกินหม้อนวดปักอยู่ประมาณ20-30 คนได้ ข้างบ้านยากูออกข้างบ้านยามึง อันวันนั้นอจมก็มาแจกตุ้งยางอนามัย โม่จมกะโม่ปลาอีดปลาหวาดได้ปะเนี่ย ไปแจกตุ้งยางอนามัยไปแจกตุ้งยางอนามัย ไว้บริการแขกที่มาจากบริการอันเล่มหม้อนวดคาราโอเกะได้ปะนั้น กะหม้อนวดเก้าคิวรอรับตุ้งยางอนามัยเป็นระเบียบเรียบร้อย คิวยาวเยียด20-30 คนได้ ยากูต้องเจ้าก็ทำอะไรก้าวคิวยาวเยียดไอ้โต้เดินผ่านมาพอดีตามไอ้โต้ ลูกเดินก็ทำเลยเห็นก้าวคิวยาวเยียดหน้าบ้านนู้ ไอ้โต้ว่าปลื้อหรือไม่ว่าปลื้ออ๋อก็แจกไอ้ติมกันอย่า แม่มตั้งที่เราก็แจกตุ้งยางอนามัย บอกว่าแจกไอ้ติม แล้วจอย <coughs> ยากูมึงกันนาจิโรตาโลอยากกินก้องกุย อยากกินก้องกุยอุตตามุดรัวไปกัน มุดรัวไปกันไปก้าวกิ้วอยู่กับไอ้โม่ปุ้ยงานกินนั้นแม่ยากูเก็บก้าวจิบแล้ว ยามึง ไอ้เจ้าหม้อนุกะแจกเปิดแจกเปิดแจกเปิดวะตึงกิ้วยากู ตึงกิ้วยามึง โอ้เจ้าหม้อแกแจกเงินผู้หญิงโอ้ผู้หญิง เกยหน้าขึ้นแล้วยากูแล้วตามยากูกำนึงตามเรือยายกี่ปีแล้ว ยากูว่า8 ที่บอก ยายยังตำรวจยายโอ้เจ้าหม้อ ตามว่ายังตำรวจ เลยยามึงว่าเรืออีจอยอันนู้นตาเตอมอมดูดดูดนี่วะ มันตาเตียวมดูดปืนไอ้ก็เจอก็แจกไอติม ไอ้พี่ฮันเนี่ยไปลอกยากูตังไว้ เคยกบกับกบกูไม่กบกูก็ไม่กบแล้ว ฮัน ใจไว้ตัวขึ้นปลาไว้จักหน่วยเรื่อยไม่เรื่อยพอได้แกงกี่ปลาคิด ใจมันขึ้นให้มันขึ้นให้แต่ขึ้นไปนอนบนปลายปลาตั้ง7 วัน ก็ไอ้โต ใจมึงขึ้นไปนอนบนปลายปลาตั้ง7 วันกูลงไม่ตุก แล้วไปล่องอยู่บนต้นปลาอ๋อแหลกอยู่ใต้โคนมาพลือ แต่พอขึ้นไปอยู่บนปลายพอได้ลงช่วยมันยังไล่ตั้งแล้วโอ้